กาญจนบุรี เริ่มเดินสายเปิดตัวผู้สมัครกันแล้ว พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายนราพัฒน์ แก้วทอง เปิดสำนักงานตัวแทนพรรคประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมเปิดตัวเสี่ยตั้มด่านมะขามเตี้ย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เลขที่ 431/1 หมู่ 1 เขตเทศบาลตำบลด่านมะขามเตี้ย ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายนราพัฒน์ แก้วทอง รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ และคณะกรรมการบริหารพรรค ได้เดินทางมาทำการเปิดสำนักงานตัวแทนพรรครวมไทยสร้างชาติประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งมีการเปิดตัว นายชาติชาย ศักดิ์อิสรพงษ์ หรือเสี่ยตั้ม เป็นว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติ นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่า เรื่องค่าไฟเราสามารถลดค่าพลังงาน เอาพลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามาครัวเรือน พลังงานทดแทนลดค่าใช้จ่าย ลดค่าไฟได้ เราจะส่งเสริมผลิตน้ำมันในชุมชน ด้านเกษตร ปุ๋ย ราคาแพง รวมไทยสร้างชาติจะทำให้ปุ๋ยถูกลง และเรามีนโยบายเรื่องข้าว สร้างผลผลิต สร้างรายได้ เกษตรแปลงใหญ่ โดยการสนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรให้แก่นาแปลงใหญ่ นายนราพัฒน์ แก้วทอง รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่า พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ เรามีพี่ตุ๋ย พีระพันธุ์ ตุ๊กนราพัฒน์ ตั้มชาติชาย เรื่องของเกษตรกรเป็นสำคัญ อย่างมันสำปะหลังสมัยลุงตู่ราคาดี ข้าวราคาดี อำเภอด่านมะขามเตี้ยที่นี่น้ำไม่พอ เราสามารถสร้างพลังงานปั๊มน้ำมันโซลาร์เซลล์จะประหยัด ถ้ามีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลจะเข้ามาทำให้ดู ถ้าเกษตรกรรวมตัวทำนาแปลงใหญ่ จะช่วยเกษตรกรสนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักร ผลผลิตก็จะเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ถ้าเลือกรวมไทยสร้างชาติ เราจะได้นักการเมืองที่ทำงานเพื่อประชาชน นายชาติชาย ศักดิ์อิสรพงษ์ ว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวว่า เป็นเกียรติยินดีอย่างยิ่งที่หัวหน้าพรรคเดินทางมาเปิด ผมอยากมาทำงานการเมือง คนลงพื้นที่โดยตลอด อำเภอด่านมะขามเตี้ยมีปัญหาเรื่องที่ดินแหล่งน้ำ เราจะมาทำงานการเมืองไม่ใช่แค่มาเล่นการเมือง
มีโอกาสมาเปิดที่ทำการ ของว่าที่ผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติคือคุณชาติชายศักดิ์อิสระพงศ์หรือคุณตั้มที่ชาวบ้านรู้จักกันนะครับสำหรับคุณตั้มนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นไปตามนโยบายของพรรคคือเราต้องการคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้ามา ทำงานให้ชาวบ้านด้วยใจนะครับเพราะว่าปัญหาของประชาชนนั้นมีเยอะแยะมากมายแต่คนทำงานไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการวันนี้คือคนทำงานตามแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเราพูดมาตลอดว่าเราเป็นพรรคของคนทำงานเราไม่ได้มาเล่นการเมืองเรามาทำงานการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มีการพูดคุยสัมภาษณ์คุณตั้มก็รู้ว่ามีความตั้งใจแล้วก็พยายามทำงานช่วยชาวบ้านมาเป็นปีแล้วนะต่อเนื่องมาเป็นปีๆสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเพราะแนวทางนโยบายก็ตรงกันหลายเรื่องก็มานั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเรียบร้อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจรับให้คุณตั้มมาเป็นว่าที่ผู้สมัครที่เขต2กาญจนบุรีแห่งนี้นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่2ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอ
ครับ
ด่านมะขามเตี้ยอำเภอท่าม่วงแล้วก็ พนม
พนมทวนที่ตำบล
รวมทวน 4ตำบล
ครับ
นะครับ4ตำบลนะครับไม่ทั้งอำเภอแค่4ตำบลที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่2นี้
ครับ
และในส่วนเขตอื่นก็เช่นเดียวกันครับอีก4เขตคือเขต1 3 4 5ของจังหวัดกาญจนบุรีก็ขอฝากผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติครับขอให้มั่นใจว่า เลือกพรรคนี้ไม่ผิดหวังเราจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างน้อยนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาผมในฐานะที่ดำรงตำแหน่ง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ทำงานให้เห็นครับว่าถ้าเราใช้อำนาจหน้าที่ทางการเมืองเนี่ยทำงานแล้วทำประโยชน์ให้ประชาชนได้ ในช่วง2ปีที่ผ่านมาผม ไม่เคยทำให้เกิดการขึ้นค่าแก๊ส ในอดีตที่ผ่านมาทุกคนเป็นห่วงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นผมทำให้เห็นได้ว่าทำได้ ค่าไฟลดตลอดตั้งแต่วันที่ผมเข้ามา4บาท70กว่า วันที่ผมพ้นตำแหน่งวันนี้ครับทุกวันนี้เหลือ3บาท94สตางค์และความเป็นจริงตามแผนงานถ้ายังอยู่ต่อในตำแหน่งปีหน้า2569จะลงมาที่3บาท70กว่าด้วยและจะสามารถควบคุมราคาน้ำมันได้หมดนั่นคือการใช้อำนาจหน้าที่การเมืองทำงานนะครับวันนี้ผมก็ดีใจที่ได้คุณตั้มหรือชาติชายมาช่วยงานอีกคน ที่จะมาช่วยงานแก้ไขปัญหาของพี่น้องในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่ทำนาทำสวนก็เป็นปัญหาเรื่องต้นทุนเรื่องเหล่านี้ซึ่งนโยบายของรวมไทยสร้างชาติก็จะพยายามเข้ามาลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่เป็นต้นทุนการผลิตทางด้านเกษตรกรรมทั้งหมดด้วยครับ